งานคมชัดลึกอวอร์ดดีกว่า
เออ
ครั้งที่10นี่ดารานักแสดงนักร้องนะ
ค่ะ
อุ้ยแต่งตัวกันแบบว่าเสีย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 มาร่วมงานกันนี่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 นี
ใช่เขาแบบว่าโอ้โหเป็น
่
metallic อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะแวววาวเออเป็นธีมเขาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เป็นธีมเหรอเป็นธีมแบบ glitter glitter อย่างงี้ป่ะ
metallic อะวาวแวววาววาวว้าวว้าว
อุ้ยตายอุ้ยตายน้องแกรนสวยเลิศอ่ะ
เอ อไม่แล้วงานนี้ไงงานนี้ที่เขาจับตาดูกันอะ
อ๋อแบบว่าเน้น ใครอ่ะ
ธัญญากับพิงกี้ไง
ทำไมอ่ะ
เขาไปปะกันในงานมีแบบว่าช็อตเด็ดเจอหน้ากันเลยแล้วในหนังสือพิมพ์เขาก็เขียนแบบว่าโอ้โหแม่เจ้าเห็นภาพมากแบบว่าเป็นภาพแบบเจอกันตรงบันได เจอกันตรงบันไดพิงกี้กำลังแบบว่ายืนเป็นแบบว่าให้แบบแฟนถ่ายรูปอยู่แฟนคลับถ่ายรูปอยู่แล้วก็เป็นธัญญาขึ้นบันไดมาแล้วแบบว่าทุกคนก็แบบว่าแทบจะหยุดหายใจดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเหมือนในเรื่องแรงเงาหรือเปล่ามันจะมีแบบว่าฉากหน้ากระทรวงหรือเปล่า
ว้ายว้ายว้าย
เขาอยู่ตรงบันไดแต่ก็ไม่มีอะไรปรากฏว่าทั้งคู่ก็
ว้าย ตาย
แบบว่าทำเหมือนไม่ได้เห็นหน้ากันแล้วก็เชิดธัญญาก็เดินเชิดขึ้นไป พิงกี้ก็โพสท่าถ่ายรูปต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับชีวิตต้องดำเนินต่อไป
ใช
ตาย่ตายใครได้รางวัลอะไรไปกันได้บ้างเนี่ยไม่ได้สนใจแล้วนะจ๊ะ
อ่ะน้องมันมีข้อมูลอยู่นะคะ ได้นิดนึง
เมื่อกี้เป็นแฟชั่นพรมแดง
ค่ะ
รางวัลสำคัญนำชายนำหญิงจากภาพยนตร์คุณต่ายเพ็ญพักไงไม่ได้ขอให้มารัก
ค่ะ อ่า
น้อยกฤษดาจากอันธพาล
พี่น้อยวงพรู
นำชายนำหญิง
ละคร
ปิ๊บจากแรงเงา
ค่ะ
นุ่นศิรพันธ์จากบ่วง
ใช่แล้วก็น้องกันได้ไทยอะไรนะนักร้อง
น้องการนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม
เออกรีดกรีดกรีดนะคะ
นิวชัยพล
ใช่
ได้สมทบจากบ่วงรัก
นะคะก็เป็นน้องชายก็ต้องขอแบบว่าเอื้อนเอ่ยชื่อกันนิดนึง
โอ้ตายแล้ว
นะคะน้องนิวชัยพลของเราบ่วงรักก็ได
โอ้ตายแล้วใจยังอยู่ที่ยายใจยังอยู่ที่น้องพิงกี้กับธัญญาอยู่เลย
้ อ๋อยังเห็นภาพอยู่ใช่ไหม
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ตามนี้เลยนะ
เลิศเลิศเนาะ
คนเขาก็แบบว่าแทบจะหยุดหายใจกันเลยนะ
เอาล่ะ
moment นั้นน่ะ
เรื่องมันก็จบไปแล้
จบไปแล้วไงคือเขาอะคงไม่มีอะไรกันหรอก
วนะ แต่เราอะ
แต่เราเนี่ยแหละอยากดู
โอ้ตายตาย